ปี 2024 นี้นะครับ เป็นอะไรที่หินมากๆสำหรับการทำการค้านะครับในเรื่องของท้าทาย เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับการ ทำเรื่องของเซลล์และ marketing ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้นะครับยอดขายของเรานะครับ ในปี 2024 ขายดีไม่มีตกทำไงนะครับ วันนี้ผมTob Wuttipatนะครับ จะมา แชร์ไอเดียในการทำการตลาดแบบออนไลน์นะครับทำไงนะครับ สำหรับยอดขายนะของผมปีนี้ครับนะเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ 6 เดือนนะครับ อ่ะ7 เดือนนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนนี้นะฮะ ยอดขายของผมโตขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับสำหรับนะเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะมียอดขายที่โตขึ้นนะครับ แต่ทำงานน้อยลงย้ำนะว่าทำงานน้อยลงมากนะครับ ทำยังไง เดี๋ยวผมจะแชร์วิธีการโอเคไหมฮะ สำหรับปี 2024 นะครับที่เพื่อนๆอยากจะมียอดขายนะครับ ยอดขายดีนะครับไม่มีตกนะครับเพื่อนๆจะต้องเริ่มทำนะครับการตลาดแบบ ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ เอาที่ช่องทางที่เพื่อนๆถนัดนะครับสำหรับผมจะใช้ Facebook เป็นหลักนะครับ ซึ่งวันนี้นะ การทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คือเน้นนะครับเป็นสิ่งที่เพื่อนๆขายอยู่ นะหรือเพื่อนๆทำงานอยู่หรือมีความถนัดอยู่ นะให้ทำการเริ่มที่จะนะครับโพสต์นะไม่จำเป็นโพสต์ขายนะครับแต่เป็นโพสต์เกี่ยวกับตัวการให้ความรู้นะครับนะ ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ ให้วิธีแก้ปัญหานะครับเกี่ยวกับตัวสินค้าของ เพื่อนๆนะครับ เริ่มทำเลยนะฮะไม่จำเป็นจะต้อง perfect ไม่ต้องแบบเป็นวิดีโออย่างผมทำก็ได้ นะครับ สำหรับผมนะผมเริ่มทำนะเพจสำหรับการขายของนะครับ ที่เป็นเครื่องจักรเนาะนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ผมเริ่มทำมาก็โพสต์นะ ย้ำนะเกือบจะทุกวันนะที่จะโพสต์ออกไปนะปีหนึ่งก็ประมาณสัก 300 โพสต์นะผ่านมาเกือบจะ 2 ปีแล้วครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะ 2 ปีแล้ว นะให้ feedback นะตัวเลขในยอดขายนะยอดขายก็อยู่ที่ 8 หลักได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย การทำแค่เพจแค่นี้เองนะ ทำโซเชียลมีเดียนะโพสต์ในสิ่งที่เราอยากจะโพสต์ขึ้นไป นะย้ำนะเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับลูกค้าของเราหรือว่าที่ลูกค้าของเราเริ่มทำนะแค่นั้นเอง นะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอนะครับแนวทางหรือวิธีการขายของเราอัตโนมัติ อย่าไปคิดเรื่องของวิธีการขายหรือวิธีการ ทำโปรโมชั่นหรือวิธีการอะไรต่างๆ มากมายนะแค่โพสต์ขึ้นไป เราจะได้ feedback ในแง่ของการที่จะได้ลูกค้าใหม่ นะครับ การรักษาลูกค้าเดิมเราจะทำยังไง นะแล้วก็ 3 คือการพัฒนาตลาดหรือการพัฒนาธุรกิจ ของเราได้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังมองภาพไม่ออกนะครับก็สามารถติดตามผ่านช่องทางของผมได้ผมTob Wuttipatนะครับ Master of Marketing นะฮะนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมทั้ง จริงๆผมมีทั้ง Facebook นะครับมี TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะนะครับ ทำงานน้อยๆย้ำนะปีแรกผมอยากจะทำงานเยอะหน่อยนะครับเพื่อหาแนวทางวิธีการขาย ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ย้ำนะผมเป็นโซเชียลมีเดียนะครับไม่ใช่ออนไลน์นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ย สำหรับใครนะครับที่ อยากนะครับจะทราบข้อมูลนะครับลึกๆก็สามารถนะครับทักมาถามได้ นะครับอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรจริงๆนะติดตามไปเรื่อยก็ได้นะครับหรือใครใจร้อนก็ อยากจะรู้เร็วๆด่วนๆก็สามารถทักทายนะครับเข้ามาได้ผ่านทุกช่องทางที่เจอผม นะโอเคไหมครับ